ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อดวงรายเดือนกันยายนสำหรับเดือนกันยายนที่จะถึงนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นเด่นๆในเดือนนั้นบ้างสำหรับคุณนะคะ ก็เลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัว แล้วมาเช็คกันว่าในเดือนหน้าที่จะถึงนี้มีอะไรจะเป็นแจ็คพอตใหญ่สำหรับชีวิตคุณบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อดวงรายเดือนกันยายนนะคะ กันยายนนี้มีเรื่องอะไรเด่นๆสำหรับเรื่องราวของคุณนะ มันมีจุดของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีการสื่อสาร การพบเจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ การออกมาจากที่ทำงานเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ แต่มันจะเป็นจุดที่คุณจะมุ่งมั่นกับชีวิตมากขึ้น มันอาจจะต้องผ่านกระบวนการที่เป็นการเรียนรู้ การทำอะไรซ้ำซากจำเจก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงทัศนคติในการ มองโลก แล้วคุณอยากจะเดินทาง ไปเจอกับใครบางคน ไปยังสถานที่ใหม่ๆ เหมือนเป็นการ เลือกอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะคุณจะตัดสินใจมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ เกี่ยวกับเป้าหมายชีวิตของคุณ Life Purpose แล้วก็เส้นทางในชีวิตหลังจากนี้เลยนะคะ เหมือนคุณจะเข้าสู่เส้นทางของความเชื่อ ความศรัทธา การอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้มข้น คุณรู้ว่าอดีตนั้นมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และอนาคตยังมาไม่ถึง มันไม่มีจุดอะไรที่คุณจำเป็นจะต้องกังวลกับเรื่องราวพวกนั้นเลย คุณจึงเลือกอยู่กับปัจจุบัน และดำรงอยู่ด้วยความสุข มันอาจจะมีการยูเนียน การเจอกับใครบางคน การกลับมาของ คนที่คุณรอคอย หรือคุณอาจจะเปิดใจกับคนรอบข้างก็ได้นะคะ เหมือนเป็นการขอบคุณ ผู้คนที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณความรักความสัมพันธ์ ประสบการณ์ในอดีต และเป็นการเลือกที่จะให้อภัยเพื่อเยียวยาจิตวิญญาณข้างในของคุณ คุณเริ่มไว้วางใจแผนการของชีวิต ไว้วางใจโชคชะตา พรหมลิขิต และเชื่อเสียงภายในใจของตัวคุณเอง คุณอาจจะเข้าถึง Divine Higher Self มากขึ้นในเดือนนี้ ด้วยความเชื่อมั่นในเซนส์รางสังหรณ์ และคุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบ ไปกับ เซนส์ไปกับความรู้สึก โฟลว์ไปกับกระแสของเส้นทางชีวิต โดยที่ไม่ยึดติดกับสิ่งใด คุณยินดีจะรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุขที่เข้ามา แต่คุณจะไม่หันหลังให้กับสิ่งใดเลย คุณจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับทุกสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญ คุณจะเดินจากตัวตนเก่าๆ เพื่อเป็นตัวตนใหม่ที่มีความสมดุล มีความกล้าหาญ และมีความมุ่งมั่น คุณเชื่อในเรื่องของเจตจำนงเสรี และคุณรู้ว่าคุณเลือกอะไรไว้ก่อนลงมาเกิด มันเหมือนคุณเข้าใจความหมายของชีวิต และรู้โชคชะตาของตัวคุณเอง รวมทั้งคุณเลือกที่จะรับภารกิจหรือว่าเลือกที่จะสานต่อสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณสร้างเอาไว้ในช่วงเวลาก่อนลงมาเกิด ในเรื่องของโชคชะตาและภารกิจนะคะ คุณจะไว้ใจเส้นทางของชีวิตคุณมากขึ้น คุณจะกล้าทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่าคุณจะกล้าทำมัน บางคนอาจจะทิ้งดิ่ง สังคมเก่าๆ คนรักเก่า หรือว่าหน้าที่การงานเก่าๆ แล้วก็ตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ในเส้นทางที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ ถึงแม้มันจะดูสลัวสลัว ดูหาเหตุผลไม่เจอว่ามันจะไปต่อยังไง ดูแล้วมันมืดๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่เส้นทางที่คุณเลือกคุณเลือกด้วยเสียงหัวใจนะคะ คุณไม่ได้เลือกด้วยเหตุผลจากสมอง มันจึงเป็นสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธาเท่านั้น จึงจะเข้าถึง และเชื่อว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ มันจะมีเรื่องของการพูดคุยการมีตติ้งอะไรสักอย่างที่คุณจะต้องเคลียร์กับคนเก่า เคลียร์กับคนใหม่ เคลียร์กับอดีตของคุณ เคลียร์เพื่อเยียวยาจิตใจของคุณเอง คุณจะให้ความสำคัญกับการลบล้างอารมณ์ความรู้สึกเจ็บปวดเก่าๆที่คุณเคยดิ้นรนปฏิเสธและเคยวิ่งหนีมันมาก่อน คุณจะกล้าเผชิญหน้า คุณจะเคลียร์ทุกสิ่งที่เป็นเหมือนกรอบเดิมๆที่ขังคุณเอาไว้ เป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเองไปให้ไกลกว่านี้คุณอาจจะพยายามทนกับชีวิตเก่าๆที่มันไม่ใช่เวของคุณมานาน คุณอาจจะเคยพยายามใช้ชีวิตแบบเดิมแล้ว แต่มันก็ไม่ work แต่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ มันจะอยู่ในสภาวะที่คุณต้องเลือกที่จะแลกกับความรู้สึกในใจของคุณได้แล้ว คุณจะเลือกในสิ่งที่ใช่ที่เสียงหัวใจเรียกร้อง และถึงแม้มันจะสลัวแค่ไหนก็ตามนะคะ ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันจะมองไม่เห็นปลายทาง แต่คุณจะรู้สึกได้จากข้างในว่ามันใช่ เพราะงั้นขอให้ฟังเสียงหัวใจ และทำตามความรู้สึกข้างในนะคะ เขาจะนำทางคุณไปสู่อะไรบางอย่าง ที่เป็นโชคชะตา เป็นแผนการของชีวิต เป็นไลฟ์พอโพสที่คุณปรารถนา จากส่วนลึกของจิตวิญญาณภายใน และถ้าหากคุณต้องการดูดวงส่วนตัวที่เป็นเรื่องราวของคุณ ก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อดวงรายเดือนกันยายน สำหรับกันยายนนี้จะมีอะไรเด่นๆกับชีวิตของคุณบ้างนะคะ มันจะมีการกลับมาของใครบางคนที่อาจจะเงียบหาย อาจจะเคยมีปัญหากันไป แต่มันยังมีจุดที่เหมือนยังคิดถึงกันอยู่ ยังมีการรู้สึกถึงกันเท่าๆกันเลยนะคะ เหมือนเป็นคนที่คิดถึงนั่นแหละ แต่มันตัดในเรื่องของการสื่อสารไปก่อนหน้านี้ไง มันอาจจะมีเรื่องของปัญหาความคิดเยอะ ความเข้าใจผิด การแอบส่องแอบมองแต่ไม่กล้าทัก มีชนะติดหลังที่ทำให้รู้สึกกลัวที่จะสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนที่มีความหมายต่อใจ หรืออาจจะอยู่ในสังคมที่เหมือนมันมีกลุ่มก้อนคนรู้จักด้วยกันอยู่นะคะ อาจจะมีการทักทายกลับเข้ามา อาจจะมีการพูดคุยหรือการสื่อสารอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น คุณจะมีความกล้าหาญแบบเด็กน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกแล้วไม่รู้สึกว่าความกลัวเป็นเช่นไรนะคะ มันเหมือนเป็นจุดที่คุณจะ อนุญาตให้ชีวิตนั้นได้ ประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหาและการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และคุณไม่หวั่นเกรงสิ่งใดอีกต่อไปแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะ คุณอาจจะคิดอะไรไว้เยอะแยะมากเลยในชีวิต แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมามันยังอยู่ในค่ำคืนที่มืดมิด มันยังตีโจทย์ไม่แตกว่า ต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ และยังติดโจทย์ความกลัว ความกังวลใจ ความ ไม่เชื่อใจตัวเอง แต่เดือนนี้นะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะไว้ใจจิตวิญญาณภายใน ไว้ใจเสียงเรียกหาจากภายใน คุณจะ พอกันทีกับการรั้งรอและการรู้สึกไม่เข้าใจตัวเอง คุณอยากจะออกมาทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เป็นเรื่องเป็นราว ถ้าหากจะได้กลับไปเจอใครก็ขอให้มันเป็นเรื่องจริงๆที่คุณจะต้องกลับไปคุย กลับไปเคลียร์ แต่ถ้าหากมันอยู่ในจุดที่คุณอยากจะทำอะไรหรือการสร้างชีวิต คุณก็จะลงมือทำ มันจะไม่ใช่การชะเง้อคอรออีกต่อไปแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความอึดอัดใจ มันอาจจะมีความรู้สึก เหนื่อยยาก แบกรับปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตเอาไว้ แต่หลังจากนี้เชื่อว่าคุณจะทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น คุณจะมองเห็นทุกสิ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มากขึ้น คุณจะไม่ลังรอกับชีวิต คุณจะค้นพบพลังและศักยภาพจากภายใน คุณจะกล้าเปลี่ยน ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางดีหรือร้าย คุณยินดีที่จะเปลี่ยน ดีกว่านั่งรออยู่ในที่เดิมๆแบบนี้ มันสิ้นสุดกันทีกับการรอคอยนะคะ ถึงเวลาออกไปแสวงหาความเป็นไปได้ในชีวิตที่มากกว่านี้ ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ Angel Number คุณอาจจะพุทเลข 555 มาก็ได้นะคะ มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนจากข้างในออกไปสู่ข้างนอก แล้วคุณเชื่อในพลังงานภายในของคุณ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตาม ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกกังวลใจแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการกลับไปคุยกับใครบางคน ที่คุณกลัวว่าเขาจะตัดคุณไปแล้วก็ตามที แต่เมื่อคุณใช้แววตาของเด็กน้อยในการมองดูชีวิต มันจะไม่มีคำว่าผิดพลาดค่ะ มันจะมีแค่การเรียนรู้และการก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้า เพราะงั้น เดือนกันยายนจะเป็นจุดที่คุณก้าวพ้นความกลัวในใจ และปล่อยวางสิ่งที่คุณเคยแบกรับมาตลอด มันเป็นจุดปลดแอกในชีวิตนะคะ ได้เวลาค้นพบอิสรภาพในสิ่งที่เราอยากจะเป็น และมุ่งมั่นในสิ่งที่เราอยากจะทำอย่างแท้จริงได้แล้ว ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไร เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทรงพลังสำหรับคุณมากๆ และคุณจะกล้าแลกกับทุกสิ่งค่ะ เพราะงั้นถ้าอยากจะใช้อะไรในเรื่องของการ ทำงานที่ต้องบุกป่าฝ่าดงนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ทำไปเลยนะคะ มันจะก้าวข้ามไปได้ คุณจะมีธาตุไฟ พลังงานของการลงมือทำและการบุกบั่นชีวิต ให้มีความสุขความสดใสความหลั่นล้าในใจนะคะ เพราะงั้น อยากทำอะไรก็ทำเถอะค่ะ เพราะมันถึงจุดที่สิ้นสุด Dark Night of the Soul แล้วอะ มันถึงจุดที่คุณต้องศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองได้แล้ว และความเชื่อมั่นศรัทธาความไว้วางใจและการเชื่อว่า ถึงแม้จะเปลี่ยนแค่ไหนคุณจะอยู่รอด นั่นจึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณผลักดัน ทุกสิ่งที่คุณอยากจะทำในเดือนนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ และถ้าหากต้องการไกด์ไลน์ส่วนตัวแล้วก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เป็นแฟนคลับช่องเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อดวงรายเดือนกันยายน เดือนกันยาจะมีอะไรเด่นๆกันบ้างนะคะ เดือนนี้มีจุดที่เป็นการสมดุลพลังงานระหว่างหยินกับหยาง ความรัก ความกลัว ความมั่นคงกับความสับสนนะคะ เหมือนมีความเป็นอารมณ์สองขั้วในจิตวิญญาณเดียวกัน คุณจะมีความกังวลใจและสับสนกับอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแบบ งงๆในชีวิต บางคนอาจจะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาขอแต่งงาน เข้ามาขอคอมมิตเมนต์ แต่คุณอาจจะยังรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ มันแปลกๆอยู่นะ มันมีบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้สื่อสารแบบ 100% อยู่นะ เพราะงั้น แน่นอนว่าจะมีใครสักคนเข้ามานะคะในเดือนนี้ แต่ว่ามันจะเป็นการเข้ามาเพื่อทำให้คุณ สงสัย เอะใจ แล้วก็ มีความรู้สึก สับสนนะคะ คือเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ในการพัฒนาจิตวิญญาณและชีวิตนั่นแหละ มันจะมีจุดที่คุณจะต้องล้างความรู้สึกขุ่นมัวในใจออกไป กับการเจอกับคนคนนี้หรือเจอกับเรื่องราวในเดือนนี้นะคะ คุณต้องเคลียร์พลังงานลบออกอะ เหลือแต่ความคิดดี คิดบวก รู้สึกโอเคกับชีวิต โชคชะตาจะเป็นยังไง ฉันเชื่อใจว่าฉันจะไหลไปในทางที่ถูกเสมอ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ บางครั้งมันมีจุดที่คุณอาจจะรู้สึกว่าความจริงได้เปิดเผยในเรื่องราวบางอย่างที่ถูกเก็บงำ ซ่อนเร้นเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักซ้อนก็ตามที เรื่องความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นตัวจริงแต่กลายเป็นตัวหลอกก็ตามที เพราะมันมีหน้าไพ่ของ Empress กับ High Priestess อยู่ด้วยกัน แล้วทะลึ่งมี7ดาบเข้ามาร่วมด้วยอีก เพราะงั้นจุดนี้นะคะ ระวังความสับสน ความกลัว ความกังวลใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด แค่คุณวางใจให้สมดุล ล้างพลังงานลบ แล้วปล่อยให้ทุกสิ่ง มันเป็นเรื่องของโชคชะตา คุณจะวางใจได้ปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ แต่เขาบอกว่าทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอะ แค่เราเชื่อว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เราสามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้เสมอ และทุกการ เปลี่ยนแปลงนั้นคือการเริ่มต้นใหม่ในเช้าที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิม คืนวันอันมืดมิดได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ คุณกำลังก้าวผ่านไปสู่การเกิดใหม่แบบนกฟีนิกซ์เลยนะ ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นในแง่ลบหรือแง่บวก แต่เมื่อมันเข้ามากระทบขอให้คุณวางใจของคุณให้อยู่ ในความสมดุลที่สุด แล้วเชื่อว่าทุกอย่าง มันสามารถ เปลี่ยนไปในเส้นทางที่ พัฒนาจิตวิญญาณให้เติบโตมากขึ้นได้ ขอให้คุณซื่อสัตย์ซื่อตรงกับความรู้สึกข้างในนะคะ คุณพูดความจริงได้นะ พูดความรู้สึกที่อยู่ข้างในได้นะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่ามันจะเป็นการกลับมาของความสัมพันธ์ที่มันสับสนวุ่นวายและซ้อนทับ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ได้เริ่มต้นใหม่ แต่ยังมีอารมณ์คลุมคลุมเครือๆไม่มั่นใจ ในเส้นทางนี้ คุณสามารถสื่อสารกับเขาคนนั้น หรือสามารถบอกกล่าวความรู้สึกของคุณออกไปได้ แต่ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองว่าทุกสิ่งที่คุณ มี มันคือศักยภาพจากข้างในที่คุณสามารถแก้ไข และคุณสามารถ รักตัวเองในวันที่คุณอาจจะเจอกับปัญหาที่มัน ไม่ว่าจะหนักมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณให้ความรักกับตัวคุณเอง แล้วคุณส่งมอบความรักความเห็นใจนี้ให้กับผู้คนรอบข้าง ปัญหาที่มันดูหนักหนาในชีวิต เมื่อมองผ่านมุมมองของความรักและความเข้าใจ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับความจริง มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกล้าที่จะก้าว ไปในเส้นทางที่คุณเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม มันจะเป็น เพียงการพัฒนาทางจิตวิญญาณค่ะ เพียงแค่คุณผ่านมันไป ด้วยมุมมองความรัก ความเห็นใจ ความเข้าใจ ทั้งต่อตัวคุณเองและผู้อื่น การให้อภัย การปล่อยวางเรื่องราวในอดีต มันจะทำให้คุณผ่านเรื่องราวตรงนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยา หรือเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วมันมีโอกาสได้สะสางพูดคุยกันนะคะ ขอให้คุณวางใจอยู่ในแง่มุมของความรัก ทั้งต่อตัวคุณเองและผู้อื่น คุณจะก้าวข้ามปัญหาเก่าๆตรงนี้ไปด้วยการให้อภัย การเข้าใจและทุกครั้งที่คุณปล่อยเรื่องเก่าได้ ชีวิตมันคือการเริ่มใหม่ค่ะ ขอบคุณบทเรียนและโชคชะตาที่เข้ามาสอนให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม และเข้ามาให้โอกาสคุณในการได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เริ่มสถานการณ์ใหม่ๆ ค้นพบคืนวันใหม่ๆที่ดีงามมากขึ้นกว่าเดิม ตราบใดก็ตามที่เราไม่เคยผ่านช่วงเวลาที่มันอาจจะมืดมน เราจะไม่เข้าถึงแสงสว่างที่อยู่ภายในอย่างแท้จริง เพราะงั้นเมื่อเราผ่านจากจุดนั้นมาได้แล้ว ขอให้เต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธา และแข็งแกร่งจากภายในจิตวิญญาณนะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่ได้กองนี้ ไม่ว่าเดือนนี้จะเจออะไร จะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่ เรื่องลับๆ เรื่องไม่มั่นคงไม่มั่นใจ ขอให้วางใจของคุณไว้กับ การเชื่อใจเส้นทางของตัวคุณเองค่ะ แล้วคุณจะไม่สับสน ไม่ว่าอะไรจะเข้ามา คุณเลือกในเส้นทางที่ใช่ได้เสมอ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ